เมตตาบารมีของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ สู่สารทุ่งมน เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า พระที่ชอบอยู่กับงู พระที่ชอบปล่อยงู พระที่มีงูเป็นทหารในยุคนี้ หมายถึงพระภิกษุรูปใด หนึ่งเดียวในสยามแห่งอีสานใต้ ที่กระทำการดังกล่าวนั้น เชื่องสุดๆ ประดุจปลาไหล เพราะหลวงปู่ท่านเป็นพระที่มากด้วยเมตตาจิตต่อสัตว์ป่า แผ่บารมีธรรมสู่สัตว์โลก แม้แต่งูก็อยู่กับหนูได้ ใต้โพรงหินไม่กัด ไม่กินกัน ไม่กัด งูอยู่กับกบในสระน้ำไม่ทำร้ายกันเป็นต้น สร้างความฉงนแก่ผู้คนที่พบเห็นเป็นยิ่งนัก ยังมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่ผู้เขียนได้พบเองสมัยครั้งแรก ที่ได้ยินชื่อของหลวงปู่ใหม่ๆ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว โดยได้ยินบุคคลต่างๆ ทั่วไปกล่าวขานกันว่า หลวงปู่องค์นี้อยู่กับงู ชอบปล่อยสัตว์นานาชนิด จึงสนใจใคร่ติดตาม ไปจนถึงที่สำนักของหลวงปู่หงษ์ และต้องหายสงสัยหมดสิ้น ขณะนั้น เวลาประมาณ6 โมงเช้า หลวงปู่นั่งออกรับญาติโยม สักครู่ต่อมาก็ได้มีกระรอกขาวตัวหนึ่งไต่สายไฟ จากป่ามายังที่หลวงปู่นั่งรับแขก โดยไม่เกรงกลัวบุคคลที่นั่งเต็มโต๊ะไปหมด โดยวิ่งด้วยเท้าสี่เท้า แล้วมาหยุดอยู่ที่ข้างหลวงปู่ ทันใดนั้น กระรอกขาว ยกขาคู่หน้าขึ้น ชูขึ้นคล้ายๆทำความเคารพ พลางส่งเสียงร้อง จิกจิก จิกจิก แล้ววิ่งมาทางด้านข้างขวาขององค์หลวงปู่หงษ์ที่มีจานองุ่นตั้งอยู่ เจ้ากระรอกก็วิ่งรอบจานองุ่น วิ่งกลับไปกลับมาอยู่เช่นนั้น โดยไม่กล้าถือวิสาสะกินเอง จนหลวงปู่ได้ยินเสียง ไปมา จึงได้หันกลับมาทางจานองุ่นโดยอากับกิริยาอมยิ้ม แล้วพยักหน้า พลางกล่าวว่า เอาสิ เอาสิ เท่านั้นแหละ เจ้ากระรอกก็ตรงเข้าไปกัดกินองุ่นในจาน จากนั้นหลวงปู่หมุนก็หันหน้ากลับมาทางญาติโยม แล้วเอ่ยว่า เขากินไม่มากหรอก ลูกสองลูก ประเดี๋ยวก็ไป แล้วก็เป็นไปตามที่คำหลวงปู่ เพราะเจ้ากระรอกเขาก็กินเพียง2 เม็ดจริงๆแล้วคลานออกไป แต่ที่แปลก ประทับใจทุกคน ที่ได้เห็นก็คือ ก่อนที่เจ้ากระรอก จะไป ได้คลานสี่เท้า มาพอถึงด้านหน้าหลวงปู่ ก็ยกเท้าหน้า ชูคล้ายๆพนมมือ แล้วส่งเสียง จิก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  แล้วจึงหันหลังวิ่งไปตามสายไฟ กลับสู่ป่าอันเป็นที่อยู่อาศัย สิ่งเหล่านี้คืออะไร ทำไมสัตว์ป่า จึงต้องทำความเคารพ ทั้งมาและไปทุกครั้ง ทุกคนต่างนึก ต่างคิด ต่างฉงนมึนงงไปตามๆกัน แต่สุดท้าย ทุกคนสรุปก็คือ หลวงปู่องค์นี้ ไม่ใช่พระธรรมดาแม่นแน่ แม้แต่สัตว์ ยังทำความเคารพ แล้วทำไมเราเป็นคน มิลองศึกษา จริยวัตรข้อธรรม และปฏิปทาของท่าน คันเดินลงมายังข้างศาลา ก็ต้องผงะ หงาย เพราะไปเจอเจ้าอสรพิษนามว่าแสงอาทิตย์นอนกิ้งหงายไปหงายมา ประดุจว่า มีแต่เขาเพียงตัวเดียวอยู่บนโลกนี้ แต่ผู้เขียนเอง เมื่อได้มองเห็นแล้ว ก็ว่าน่ารักดี ดูแล้วเหมือนลูกสุนัขที่กลิ้งหงายไปหงายมา ยามต้องแสงสุริยา เพลาเช้าอย่างนั้น จึงได้ถึงบางอ้ออ๋อหลวงปู่หง ท่านชอบปล่อยงู ตะขาบ แมงป่อง ก่อนจะปล่อย หลวงพ่อจะเสกให้ก่อน แล้วจึงปล่อยสัตว์ทั้งหลายไป เพื่อให้เขาเชื่องไม่ทำร้ายคน เป่าเพื่อเป็นเกาะกำบังคุ้มครองสัตว์นั้นๆเป่าเสกเพื่ออธิษฐานให้สัตว์เหล่านั้น เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ขอให้ไปเกิดเป็นคน อย่าได้เป็นสัตว์ต้องทุกข์ทรมาน เหล่านี้คือน้ำจิต อันเยือกเย็นแผ่ไพศาล ยังสรรพสัตว์ทั้งหลายของโลก ให้อยู่กับความร่มเย็นเป็นสุข ละเลิกจากความเบียดเบียนซึ่งกันและกันย่อมเป็นสุข เมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว ผมเอง ยังชอบที่จะไปหาพระอาจารย์ดังๆตามวัดต่างๆก็พอดีได้อ่านประวัติ ท่านหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญจากหนังสือต่างๆ ก็รู้สึกชอบจริยวัตร ของท่านก็พอมีโอกาสได้มากราบท่าน ยิ่งรู้สึกชอบอุปนิสัยของท่าน จนมากราบท่านบ่อยครั้งขึ้น บางครั้งที่ผมได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่ท่าน จะถือโอกาสพักค้าง ที่สุสานทีละหลายๆวัน ยิ่งได้มารู้มากเห็นมาก ยิ่งเคารพยิ่งศรัทธามากขึ้นทุกที เคยได้ยินผู้ใหญ่พูดว่า ถ้าจะดูว่าพระองค์นี้ดีไหม ให้ดูว่าชาวบ้านระแวกนั้น ระแวกวัด มีความเคารพนับถือพระองค์นั้นเพียงใด แต่กับหลวงปู่ท่านทุกเย็น ชาวบ้านจะพากันมากราบท่าน โดยมีกลวยดอกไม้เข้ามากราบท่านทุกวัน พวกเด็กๆก็เหมือนกัน จะพากันมารออยู่ข้างหลังผู้ใหญ่ พอผู้ใหญ่กราบเสร็จ พวกเด็กๆก็จะเข้าไปกราบต่อ ตอนนี้หลวงปู่ท่านจะแจกขนมที่ท่านซื้อเอาไว้ให้เด็กๆทีละคน ทีละคน บางครั้ง เป็นนมขวด ท่านก็จะเอาหลอดเจาะให้เด็กทีละขวด ทีละคนทีละคน ไปอย่างนี้ทุกคน บางทีแม่ลูกอ่อน ไม่สบายอุ้มลูกมาหาหลวงปู่ ท่านก็จะรับเด็กจากมือแม่ลูกอ่อน มาอุ้ม แล้วก็เป่า แล้วก็เป่าให้ทั่วตัว ท่านเป่าเหมือนกับว่าจะให้เด็กน้อยคนนั้นหายไข้เดียวนั้น และภาพเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติเป็นอย่างนี้มานาน เพราะกราบหลวงปู่กันแล้ว ชาวบ้านก็จะพากันไปนั่งเล่น นอนเล่นที่ศาลาเล็กๆ ตรงปากทางเข้าสู่ศาล ย้ำว่าสุสานนี้แปลว่า ป่าช้าครับ เหมือนกับเป็นศาลาประชาคม ประจำหมู่บ้าน ก็จะนั่งคุยกัน นอนคุยกันจนมืดค่ำ ก็จะได้แยกย้ายกันกลับบ้านเป็นอย่างนั้นทุกวัน เราซึ่งเป็นคนที่ได้รู้ได้เห็น ก็ไม่รู้จะระบายความรู้สึก และความทรงจำเหล่านี้อย่างไรดี อาจจะเรียกได้ว่ารู้สึกประทับใจก็ได้ และก็รู้สึกสนิทใจและสบายใจ เวลาที่อยู่กับหลวงปู่ท่าน โดยว่าเพราะเรารู้ในใจแล้วว่า เราเจอครูบาอาจารย์ของเราแล้ว เมื่อก่อนเราแขวนพระ5 องค์ 7 องค์ 9 องค์ องค์ละหลวงพ่อหลวงพ่อ แต่พอมาเจอหลวงปู่ เหมือนกับเราเจออาจารย์ของเราแล้ว ท่านจะขลังยังไง ขนาดไหนไม่ทราบได้ ในตอนนั้น แต่ข้อวัดปฏิบัติของท่าน มั่นทำให้เราอบอุ่น เย็นใจ ใจเราถึงเคารพศรัทธาท่านแบบสนิทแนบแน่น เราก็เต็มใจที่จะแขวนพระของท่านเพียงองค์เดียว หรือไม่ก็จะขาดไม่ได้ ก็ต้องมีในคอเสมอ หลวงปู่ท่านชอบซื้อชีวิตสัตว์มาปล่อย ชอบขุดบ่อน้ำ ฝายก้นน้ำ ซื้อที่ขยายป่า ใครจับงูมาได้ จะงูอะไร ก็จะมาขายให้หลวงปู่ ท่านก็จะซื้อ ถ้าใครเคยไปสู่ศาล จะเห็นกองหิน ที่เรียงรายตั้งสูงนั้น คือที่อยู่ของงู ตะขาบ แมงป่อง ที่ท่านซื้อมาปล่อย โดยที่ก่อนท่านจะปล่อย ท่านก็จะเป่าก่อน ท่านว่า เป่าให้คนมองเห็นเขา ไม่เห็น และเขาก็จะไม่กัดคน ลูกศิษย์หลวงปู่ งู ตะขาบแมงป่อง จึงไม่เคยกัดใครแม้แต่คนเดียว บางครั้ง พวกขายปลาช่อน ปลาดุกจากต่างจังหวัด ขายไม่หมด ก็เอามาขายให้หลวงปู่ ท่านก็จะซื้อเอาไปปล่อย ทีละ 2-3 หมื่นบาท ผมยังเคยชั่งปลาและคิดเงินให้ท่าน มีเรื่องแปลกที่ผมได้พบอยู่เรื่องหนึ่ง คืนนั้นผมนอนเฝ้าท่านตามปกติ ก็นั่งคุยกับท่านสักพัก ก็มีศิษย์ร่วมสำนัก แมงป่องตัวใหญ่มาก กำลังมุ่งตรงมาทางเรา ผมกับหลวงปู่ พอท่านเห็นท่านก็พูดเปรยๆขึ้นว่า นั่น เขามาลาหลวงปู่ ครับ เขามาลาหลวงปู่ แต่ถ้าเขาเข้ามาใกล้กว่านี้ ผมก็จะลาอีกคน จึงกลับกราบท่านแล้ว ก็เอาที่โกยผง มาช่วยพาเพื่อนออกไปอยู่ข้างนอก คืนนั้นนอนผวาทั้งคืน ตื่นเช้ามาตี 3หลวงปู่ตื่น เราตื่น ล้างหน้าแปรงฟัน จัดการเรื่องของท่านเรียบร้อย พอเช้าฟ้าสาง ก็กวาดสุสาน พอกวาดไปกวาดไป ก็ไปเจอเพื่อนคนเมื่อคืน ที่มาลาหลวงปู่ นอนหางตกตายสนิทเรียบร้อย เราก็มานึก เขามาลาหลวงปู่จริงๆ จริงอย่างที่ท่านว่า บางเรื่องที่ท่านเล่ามาแล้ว หรือกำลังจะเล่าต่อไปจากนี้ หลายๆเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากสำหรับบางท่าน ผมเข้าใจ เพราะผมเองก็เป็นคนหัวดื้อที่เชื่ออะไรอะไรยากที่สุดคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ผมยืนยันว่าทุกเรื่องที่เล่ามา เป็นเรื่องที่ผมเห็นมากับตา เจอมากับตัว หรือไม่ก็คนใกล้ชิด ได้ประสบพบมาทั้งสิ้นครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิษย์มีครู แอปเกจิ